ไปครับผมก่อนนอนก่อนนอน เที่ยงคืนอีกแล้วตึดตึดตึด
Most wanted contract. Eliminate threats and secure supply caches to close it. Enemy destroyed. Use your tac map to hunt down the rest of them.
ตรงเกาะ
มึงคิดว่ากูโง่เหรอเพื่อนไอ้สัตว์ <laughs> ไอ้เหี้ย
ไปครับซื้อดีกว่าไปไหนซ้ายซ้ายใกล้กว่าไหม
ไปได้ไปครับ ไปกล่องต่ออยู่ จะลงนะ
Bounty contract on you is closed. Your squad mates are redeploying.
อ๋อ ตัง
Loadout drop headed your way.
ใจเลยคุณยุ ผมได้ลูกซองแล้ว สายตีบวกเลยข้างหน้าเราปะ
Confirmed, and we located the rest of them.
ไอ้พี่คนมองจากข้างบนข้างหน้าแผนที่อ่ะเอ้ย
โอ้ยมีโดนครับระวังโดนนะ
มันเล่นสไนอยู่มันเล่นสไนอยู่ จัดนี่หนังโดน
Confirmed.
ตายยังอ่ะ
Located the rest of them.
ตายตายเพิ่งเห็นตัวเดียวโกดังข้างหลังน่าจะมีครับ ไปดันโกดังข้างหลังแหละ
นี่เพิ่งลง
Stay firm.
โอ้ยข้างหลังก็มีเต็มเลยดาดฟ้าดาดฟ้าเต็มเลย ผมปีนเนี่ย
ไปด้วย ต้องให้ระยะประชิดหน่อย
Enemies are dropping into the area. Watch the skies. Good kill. Marking the rest of that squad on your tac map. Get hunting.
เจอแล้วเจอแล้ว
เอ้ย
Target down.
เอ้ย
Marking the rest of them.
อุ้ยขอโทษครับ
Kill confirmed, and we located the rest of them.
เขาอยู่บ้านเขียวเนี่ยครับ ในบ้าน
Mark remaining operators from that squad. Hunt them down.
เออระเบิดระเบิดผมยิงกันผมยิงกัน
เอาไหนกันหมดไม่รู้แล้ว
กำลังเพ่ง คุณยุทธลืมเปิดไมค์ครับ
คุณน่าจะไม่ได้พูดครับ
อ๋อ
ใช่ป่ะคุณอยู่
You got gas moving in.
เงียบด้วย
อาจจะคุยโทรศัพท์ โอ้ย
ฝั่งนี้ฝั่งนี้ฝั่งนี้
บ้านนี้บ้านหน้าบ้านหน้าบ้านหน้า
เอาไปบ้านไหนก่อนเอาบ้านไหนก่อน อันนี้ฮะ ว่าบ้านนี้ก่อนอะไรผมรู้สึกลูกซองแล้วผมก็คิดเลย โอ้ผมเนี่ย
โอ้ยเฮ้ยคนละนัดเลย
Your squad made it to the safe zone.
กูจะรู้อะไรกูลืมเปล่าเอา
Still alive.
Friendly loadout drops on the way.
Moving.
บ้านไหนต่อแล้วโอ้ไปทางของกูแล้วเงียบเลยไม่บอกเลย
เมื่อกี้มีคนยิงมาผมไม่รู้ตรงไหนอะ มันยิงสะกิดผมมาแถวเนี้ย
ผมไปด้วยผมไปด้วยผมไปด้วย ผมวิ่งรีบ ตายหาไปแล้ว
Marking the rest of that squad on your tac map. Go get hunting.
ไม่เห็นมี
Target destroyed.
Enemy destroyed. Use your tac map to hunt down the rest of them.
ที่เดิม นี่ไงตัวหนึ่ง
คนมองไอ้เหี้ย
Supply boxes marked. Secure those locations.
ใจเลยเพื่อนไอ้เพื่อนมันก็วิ่งผ่านไป ยาไกลไม่ค่อยดีเท่าไหร่โดนสไลด์ไอ้เหี้ย
เนี่ยของไม่ พอ
The rest of that squad on your tac map. Get hunting.
ไอ้เหี้ยไม่ได้แต่ก่อน
เดี๋ยวว่า เก็บไปให้เดี๋ยวผมเก็บไปให้เก็บไปให้
Gas is moving in. New safe zone
เยอะไหมครับ
อุ๊ยคนมองโอ้ยไม่บอกทุกที่เลยไม่
located. You got reinforcements inbound.
บอกทุกที่เลยเย้ผมมองเต็มไปหมดเลย
Enemies dropping into the AO.
หมดแล้วตามมา แต่ว่ากูเห็นเยอะมากข้างหลังเราก็มองเราอยู่
Down. Marking the rest of them.
อุ้ยมีอุ้ยมีคนลง
ตอนแตกอุ้ยที่ดาวเฉยไอ้สัตว์
โอ้ยเยอะมึง ไม่เลยไม่เลย
I will not let you die.
ได้ครับได้
มองคน
รออยู่รออยู่รออยู่
<laughs> สเต็กไอ้เหี้ย
ผมไม่มี
ขอบคุณครับกล่องโหลดเอาบังให้ผม
ผมขอเล่นโดนหน่อยนะผมเอาโดนไปให้แล้วฮะ
บ้านเก่าเราเต็มแล้ว
One supply box down. Two remain. Enemy soldier incoming.
ยังไม่ดาว ข้างบนหลังคาเต็มเลยครับ ตัวนะ
ฝั่งนู้นผมว่า มีโดรนข้างบนใช่ไหม
Operators from that squad. Hunt them down.
มีโกดังมีคนลง
เจ็บว่ะเจ็บว่ะเจ็บว่ะ
โกดังข้างๆนะครับมี
Eyes up. This sector's hot.
ก็ครั้งนี้อะโอเค
เหมือนมีตัวหนึ่ง
ล่าง
Good kill. Marking the rest of that squad on your tac map.
Slade.
นี่มาแล้วมานี่ละ
เฮ้ย
บนรถไฟตัว
เฮีย
Enemy destroyed. Use your tac map to hunt down the rest of them.
ที่รถไฟ
มีคนชุบเพื่อนปะวะ
Two supply boxes secured.
โอ้สถานีดับเพลิงสไนสองตัวครับ
All supply boxes secure. Contract complete.
อะไรใส่อะไรของคุณ
โอ้ผมว่าเราไปน่าจะนี่ไหม แม่งล็อกเลย
All squad members
ได้หมดแล้วไปทางไหนก็ได้ครับแล้วคุณจะเลือกเลย ทางโคตรเยอะตอนนี้
คุณยุทธไปผมก็ไปแล้ว
ไปแล้วไป
มีคนบนหัว
ไปด้วยกันครับ เราตีเดียวกันเราไปด้วยกัน
ได้ไหมครับ
บ้านลงที่เดิม
Enemies are dropping into the area.
อุ้ยเย้ย
อุ้ย
ไอ้ยี่ตัวเดิมไหมเนี่ยตัวเดิมเลย ผมแทงแม่งไปทีนึง
เออ
นะครับตัวที
เฮ้ย ชุบดิชุบดิชุบดิมันไปชุบไม่ได้ไอ้เหี้ย
ได้ได้ได้
สถานีดับเพลิงครับเยอะอยู่ ผมลอยลงไปเก็บ
ขอโทษครับ
สไนแม่งก็ยังเล็งเราอยู่นั่นแหละ
มาไม่ทันนะมึง
เอาละเดี๋ยวสโมกวิ่งก่อน
ทำไมจะหมดแล้วฮะ
ไปเลยได้ไปเลยเดี๋ยวผมตามไปก็ได้
Resurging. Go get your revenge.
โอ้หัว โอ้ยเฮียข้างหลัง
โอ้โห
โอ้ยเฮีย
ไม่โดนนี่
You're the last one standing, soldier.
เปิดมาปุ๊บโดนปั๊บ
Squad can redeploy.
ปีแม่เยอะนะ
You got gas inbound. Safe zone relocated.
ผมยิงไม่โดน
แม่งล้อมผมเลยเฮียเพื่อนก็ไม่ได้มองอยู่ไอ้เฮีย
Confirmed.
แม่งดักรออยู่
Located the rest of them. Squad mates redeployed. Mark remaining operators from that squad. Hunt them down.
เจ้าของได้ไหมเจ้าตรงนั้น
Good kill. Marking the rest of that squad on your tac map.
มีคนไปหา ของกูเสีย
Get hunting.
โอ้โหจะดาวจะดาว
เยอะปะ